สถานการณ์ท่องเที่ยวในช่วง 5 เดือนแรกของปีนี้พบว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยขณะนี้เป็นนักท่องเที่ยวจากจีนมากเป็นอันดับหนึ่งและเป็นปีแรกที่จำนวนนักท่องเที่ยวจากจีนจะมียอดรวมประมาณ 5,800,000 คน แต่จากภาวะเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวลงในขณะนี้ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อรายได้ของประเทศโดยเฉพาะรายได้ด้านการท่องเที่ยวเนื่องจากช่วงซัมเมอร์ของจีนอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมนี้นายชนะพันธ์แก้วกล้าชัยวุฒิเลขาธิการสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวสัมพันธ์ไทยจีนมองว่าปัญหาเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวลงไม่มีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวเพราะเป็นช่วงสั้นๆและใช้เวลาไม่เกิน1สัปดาห์ในการฟื้นตัวประกอบกับนักท่องเที่ยวจีนที่จองไว้ก่อนหน้านี้ยังคงยืนยันการท่องเที่ยวในไทยไม่มีการยกเลิกแต่อย่างใด อีกทั้งสัดส่วนการท่องเที่ยวของคนจีนยังต่ำเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆและไทยเองยังเป็นประเทศเป้าหมายหลักที่คนจีนอยากมาท่องเที่ยว โดยระยะหลังนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางมาไทยถือว่ามีสัดส่วนสูงเป็นอันดับหนึ่งของนักท่องเที่ยวทั้งหมด
เรายังไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ สาเหตุนี้อาจจะเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทยเนี่ย คิดเป็นอัตราสัดส่วนจากประชากรทั้งหมดของประเทศจีนเนี่ยเรายังมาไม่ถึง 0.5% ของเขาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย 0.5% ตรงนี้ ก็ไม่ใช่เป็นผู้ที่เขามีผลกระทบทาง ตลาดหลักทรัพย์ หรือว่าธุรกิจใหญ่เป็นประชาชนทั่วๆไปที่ทำมาหากินทั่วไปที่มีศักยภาพที่มาท่องเที่ยวยังประเทศไทยได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่น่าจะมีผลกระทบด้านท่องเที่ยวเลยนะครับ
สำหรับตัวเลขนักท่องเที่ยวล่าสุดปี 2558 ตั้งแต่เดือนมกราคมถึง 5 กรกฎาคม มีจำนวนนักท่องเที่ยวสูงถึง 15,240,000 คน สูงสุดเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันกับปีอื่นๆ และสร้างรายได้กว่า 710,000 ล้านบาท โดยสูงกว่าปี 2557 ร้อยละ 38 และสูงกว่าปี 2556 ร้อยละ 12.68 โดยอัตราการเติบโตของรายได้สูงกว่าจำนวนนักท่องเที่ยวสะท้อนให้เห็นถึงการใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่มสูงขึ้น 3 อันดับแรกคือจีน มาเลเซีย และญี่ปุ่น จีนยังคงเป็นตลาดหลักของตลาดไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยสูงถึง 7,500,000 คน สร้างรายได้ราว 330,000 ล้านบาท คาดว่าปีหน้าจะมีรายได้จากนักท่องเที่ยวจีนเพิ่มขึ้นร้อยละ 14 เพิ่มขึ้นมาเป็น 8 ล้านคน สร้างรายได้ราว 400,000 ล้านบาท ปัจจุบันค่าใช้จ่ายนักท่องเที่ยวจีนเฉลี่ยต่อทริปอยู่ที่ 44,800 บาท คาดว่าปีหน้าจะเพิ่มขึ้นเป็น 50,100 บาท มีวันพักเฉลี่ยที่ 8.1 วัน มุ่งตลาดกำลังซื้อสูงและอินเซนทีฟตามหัวเมืองรอง